เกลียดไอ้ตัวนี้อ่ะไอ้ม่วงๆเนี่ย <laughs> แม่งวางขี้ใส่เพนอ่ะ
ใช่ใช่
มันไอ้ตัวกลางเราจะตายไวอ่ะ
มันจะเล่นมันจะเล่นกับบีทด้วย แต่โอ้โหเล่นต่อเลยนะเล่นกับบีท
เห็นไหมครับ
มันก็ต้อง น้อยสี่จี้ ไม่ใช่สี่
เราต้องรีบไป เราต้องรีบเล่นตัวกลางแล้ว
ที่เล่นไหมครับถ้ามี
ผ่าน ผ่านผ่านก่อนเลยครับ ผมว่าผ่านก่อน
อืม อ่านได้เนาะเฮ้ยเมาส์ผมหาย อ้าวเมาส์ผมหาย
<laughs>
อ่ะเจอแล้วเจอแล้วกำลังหาเมาส์อยู่เมาส์ผมหาย อืม
โอ้โหแล้วคอมโบมันมาปะเนี่ย <laughs> โคตรเสียวอะ
ตอนนี้มันมีห้าจี
ห้าจีแล้ว
แผนสี่ขอโยนขี้หนึ่ง
หนึ่งสองสามสี่ ห้าโอ้มาการ์ดมันจะครบขนาดนั้นเลยเหรอ ผมว่าเล่นนะแพนไปก่อนเลย เหลือแออรีดบักไว้สักใบก็ได้ครับ
ก็ใส่แยมไปเลยนะครับ
ครับ โหถ้ามันมา โอ้โห จบแล้ว
ผมว่า ผมว่าแล้ว โอ้โหครบคอมโบด้วยตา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 ยไม่ต้องสืบ
<laughs> ถึงเราเล่นก็ตายอยู่ดีอะเล่นฟรีด้วย โหการ์ดมันสวยเกินห้าจี เจนไปหนึ่งเหลือสาม
คนมันดวงดี
งั้นเราโอ้ล้วงก็ไม่ขึ้น เล่นไงอะ เอ็นเลยครับ
ผ่านอย่างเดียวครับไม่มีอะไร
<laughs>
เหงา
ใส่พิษ ก็ ไม่เป็นไร
อืมหลัง
ใส่หอย
ด้วย
สี่จี้
อืม น่าจะเล่นได้
อืมมาแล้ว
โดดบัฟพิชชอม
ผมว่าเล่นเป็นบัฟ
จวด
ช้อมมันเหรอ มันสี่จี้ ผมว่า ยังไม่ต้องช้อมก็ได้ครับ เป็น
ก็
ล้วงบาฟพิษบาฟก็ได้ครับ
จะ
ใช่ แล้วก็เล่นเพน
ที่ไว้นี้
ครับ
บีทมันไม่น่าจะมีคอมโบอ่ะสวย
ถึงมีมันก็มีแค่สี่จี้มันมาหาเราได้แค่สามใบ ผมว่ามันไม่น่ามา เอาขี้ด้วย
ผมกลัวมันจะไม่ให้มันผมกลัวมันจะไม่มาหาเราเลยผมกลัวมันจะเล่นแผนเราเลย
อืม
เพราะสี่ใบมันเล่นแผนเราน่าจะโอ้โหน่ารักมาก
แพนมันเล่นอะไรมาครับ
แผนมันเล่นกับซี่อะแคคตัสครับ
สองเหรอ ขโมยหนึ่งเหรอ มีห้าแล้ว ไอ้นั่นมันออกได้อยู่ สิบสอง ยี่สิบสี่ สามสอง งั้นเป็นอ่า พิษ พิษล้วงช้อม ไม่เอาเอาพิษล้วงช้อมครับ เบิร์นแม่งเลย แล้วก็เล่นแพนครับ
แล้วก็เล่นแฟนหมดเลยเนาะ
ได้ครับได้
เอ้าแครอทเฉย
อืม
ได้อยู่
ครับ แพนด้วย
สามแฟนเราไม่
นั่นแหละ มันมาแล้วล่ะ
ใช่ใช่ใช่ผมว่ามันน่าจะเล่นบีแต่สามใบแฟนเราไม่น่าจะตายนอกจากว่ามันจะเล่นแคคตัส
ไม่ ครับไม่ไม่ตายไม่ตาย แคคตัสมาก็
อืม แครอทแครอท
สองแคคตัสเหรอ มันกี่ใบอ่ะ ใบเดียวเหรอเพน
โอ้ อ่าแครอทใบเดียวครับอือหือ
อืม
มือเรียงอันนี้ขึ้นก่อนได้อยู่
ไปไปต่อเลยครับ
ก็ ไปช้อมเหมือนเดิมนะครับหรือว่าเอาตายเลย
ผมว่า ผมว่าเอาเอาบาสมันไปด้วยเลยดีกว่าครับ <laughs> แล้วรอบนี้มันไม่มันไม่น่ามีอะไรอ่ะ อีกอะใช่ใช่ไปเลยครับ
อืม ชุบชุบ
โอเคมีใบเดียว
ที่
ยิม
แคคตัสกัจจีนี่ไงมาแล้วเฮ้อเจ็บ
โอ้โห อืม
ต้องไปเอาตัวหลังก่อนหรือเปล่าแล้วเราไปชน
ไม่นะผมว่า
คือเราเล่นหน้ามันเลย
เล่นหน้าก็ได้ครับ ช้อมกับบาร์ครับ ผมว่าเรามันมา เราไม่ตาย
ได้
ถึงเราล้วงถ้ามันใส่มาเราก็ตีมันไม่ตายอยู่ดีอ่ะ
อืม
อืมแม่งเอ้ยโอเค ขึ้นไปเล่นดีกว่าครับ ผมว่าขึ้นไปเล่นบนดีกว่า เดี๋ยวก่อนนะหนึ่งสองสามแปดสิบผมว่าเล่นหมดเลยครับ เล่นไปเถอะเล่นหมดเลย ใช่ เพราะเพนมันไม่น่าปิดเราได้
อืม
โอเค
ผมโลภเฉยๆผมอาจจะเก็บพิษไว้เพราะว่า
อืม ใช่ผมเข้าใจอยู่
เรา
แต่ผมผมกลัวไง
ไปเล่น
<laughs> นี่มามาอยู่ไม่เป็นไรพิษพิษช้อมพิษช้อมล้วงครับ ผมเข้าใจอยู่ว่าจะกลัวเอาเอามาใช้กับช้อมใช่ป่ะ
ใช่ใช่ใช่
อืม แต่ผมผมผมกลัวมันเล่นเกาะมาเยอะไง ไม่คุ้มเราเท่าไหร่
อืม
ถ้าแบบมันติดลาสแตนแล้วมันมีสามขีดมีให้หานะผมกลัว
อืม
<laughs>
ลืมเลย <laughs> สแตน